ครับก็สวัสดีนะครับ FC แล้วก็เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับ อาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับ ร้าน ME Electronic นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ก็ มาเก็บงานซ่อมนะครับ Pre-Tone นะครับ Magnet นะครับ Pre-Tone Magnet นะครับ เป็นของต่างประเทศนะครับ งานใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ PCB นะครับโอ้โหเต็มเต็มเลยถึงกับเต็มกล่องเลยนะครับ นะ PCB เต็มเลยนะครับ เปิดหน้าเปิดหลังได้เลยนะครับนะ รุ่นนี้นะครับถือว่า service ง่ายเลยนะครับ ซ่อมง่ายแล้วก็ service ง่ายนะครับ เพราะว่าเปิดบนเปิดล่างนะครับ จบเลยไม่ต้องยกแผงวงจรออกนะครับ นะ pre ยี่ห้อ Magnet นะครับ ตัวนี้ Modify เพิ่มเติมในเรื่อง ของเสียงแหลมนะครับ ลูกค้าทักเข้ามานะครับ บอกว่า อาจารย์นะครับช่วยเพิ่มเสียงแหลมให้มันใสกว่านี้หน่อยนะครับนะ เพิ่มเสียงแหลมให้มันใสกว่านี้อีกหน่อยนึงนะครับ นะแล้วก็เรื่องเบสไม่ต้องนะครับ เบสไม่ต้องซ่อมนะครับ ซ่อมให้มันดังทั้งสองข้างนะครับ นะ ซ่อมให้มันดังสองข้างแล้วก็ modify เพิ่มเสียงแหลมให้มัน boost เสียงแหลมได้มากกว่านี้หน่อยนะครับโอเคครับ ก็จัดให้ตามคำขอนะครับ กับสำหรับเจ้า Magnet นะครับ ตัวนี้นะครับของต่างประเทศนะครับ Magnet MAG Magnet นะครับ นะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงดูครับว่า เสียงจะเป็นเช่นไร นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเครื่องก่อน โอเค เปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับ จะมีไฟแสดงฐานะตรงชุดภาคจ่ายไฟนะครับ เป็นหลอด LED สีแดงนะครับ แต่หลอดเขียวนะครับ หลอดเขียวนี้ผมเสริมนะครับ คือ ไม่รู้นะครับว่ามันทำงาน2ภาคหรือเปล่า ก็เลยเอาหลอดไฟมาเพิ่มอีกนะครับ ให้มันรู้ว่าทำงาน2ภาคนะครับ ภาคจ่ายไฟแยกนะครับนะ ข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาแยกชุดเลย แยกชุดภาคจ่ายไฟนะครับ แล้วก็output กับ input ก็แยกเลย2ฝั่งข้างใครข้างมันนะครับ แยกอิสระเลยนะครับ เสียงรบกวนนะครับ เสียงground loop oscillate อะไรพวกนี้ไม่มีเลย เงียบกริบเลยนะครับ จัดว่าเงียบเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง ฟังสักหนึ่งบทเพลงนะครับ หาเพลงก่อน ลองฟังดูนะครับ หาเพลง สักเพลงหนึ่ง โอเคนะครับ อ่ะ ผมเสียบรูอะไรวะเนี่ย รูเทป อ่ะรูเทปนะครับ ถูกปะ อาจจะมืดยังไงก็ขอประทานอภัยนะ เพราะว่าแสงมันอาจจะไม่ถึงหน่อยนะครับ นี่ยังไม่ได้ปรับนะ ยังไม่ได้ปรับเลยนะครับ ลองซ้ายลองขวาก่อนนะครับ อันนี้ผมเบี่ยงมาทางซ้ายนะ
แห่งความคิด ถึง
ขวาครับ
ฝังตรึงให้คอยคะนึงรำหา
โอเคนะครับนี่กลาง
แม้เพียงวันเดียวไม่ เห็นหน้า พาร้อนรน
แสงขึ้นไหมโอเคผมลืมเปิดไฟ
กังวล
โอเคชัดเจนเนาะเดี๋ยวขยับกล้องหน่อย
เลื่อนลอย
อันนี้ข้างซ้ายนะครับ
ไป ใจห่วงหา
ข้างขวาครับ
นับวันตั้งตา
ซ้ายขวาดังเข้ากันแล้วนะครับลูกค้าบอกว่าข้างขวาจะไม่ดังนะครับดังข้างซ้ายหรือบางทีก็เงียบไปทั้งสองข้างเลยนะครับก็ซ่อมให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ดังสองข้างนะครับเรียบร้อยเลยนะครับ
หลับตื่น ถึงเธอ
โอเค
เรื่อย
ดังสองข้างปกตินะครับอันนี้มาลองบูตกันนะครับนี่บูตยังไม่ได้เปิดนะ
คิดถึงเขาทุกอย่าง ไม่ว่างเว้นอารมณ์โศกตรมหัวใจหวั่นไหว
เสียงแหลมตอนแรกเสียงแหลม เร่งประมาณนี้นะครับเร่งสุดเลยนะครับจะดังเท่าประมาณนี้นะครับ
ก็ทำไม่ได้
เสียงแหลมนะครับก็คือ ตอนเร่งมาสุดนะครับเร่งสุดเนี่ยจะดังเท่าประมาณครึ่งหนึ่ง <laughs> นะครับจะดังเท่าประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ
ถึงไกลห่างกันแค่ไหน
นี่
หัวใจ
นะ
ฉันอยู่ใกล้
ดีเบต
เธอ เสมอ นับวันคอยเฝ้าคอยมองเพ้อกังวล คิดถึงเธอจนแทบ ขาดใจ
ดังนะครับดังสะเทือนเลยแหละนะครับ ไม่ได้ boost แค่เสียงแหลมขึ้นไปนะ boost เบสขึ้นไปด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวลูกค้าเฮ้ยทำไมผมบอกให้อาจารย์ boost เสียงแหลมแม่งมีเบสมาด้วยไหนๆก็ทำแล้วทำมันเต็มนะครับทั้งสองอย่างไปเลยนะครับ
เว้นอารมณ์โศกตรมหัวใจหวั่นไหว
อันนี้ยังไม่ได้กด loudness นะ
คิด
เดี๋ยวกด loudness นะกด loudness นะอ่ะ
นานก็ทำไม่ได้ คิดถึงเธอมากไป รู้ไหม ใครคิด
ยกมาอีกระดับหนึ่งนะครับนะ ของเดิมนะครับขนาดกด loudness แล้วนะครับเสียงเบสเร่งสุดนะครับก็ยังเหมือนเร่งครึ่งเดียวเสียงแหลมเร่งสุดก็เหมือนเร่งครึ่งเดียวนะครับ อันนี้ก็คือ boost เบสขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับเสียงแหลมไปอีกชั้นหนึ่งแล้วกด loudness โอ้โห3ชั้นเลยนะครับ <laughs> นะครับอะไรจะบ้าพลังอะไรขนาดนี้นะครับ
เพ้อกังวล คิ ถึงเธอจนแทบ ขาดใจ
ถ้าผมกด loudness นะครับ มันจะกระแทกเลยนะครับ ก็เราฟังแบบแนว high-end ดีกว่าเนาะเอา loudness ออกนะครับนะ
พลัดพรากไกลคู่ ยิ่งอยู่เดียวกลุ้มอุรา ประหนึ่งชีวา ให้จา บาน ช้ำอื่นเหมือนแสน ไม่แม้นรักคำช้ำนั้น เจ็บระบมเหมือนคมเขียวฟัน เจ็บเจียนตายโท ยังรำพัน เรียกแต่จอมขวัญโปรดหัน มา เฝ้า อา ดู
สำหรับผมนะครับ หรือ จะบอกถึงลูกค้านะครับ สำหรับผมนะครับ ผมจะไม่กด loudness นะครับ เพราะว่าแค่นี้มันก็ boost ไปอีกระดับแล้วอะ boost ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแล้วอะนะครับ แบบยกระดับขึ้นไปอีกชั้นนึงแล้วไปกด loudness ทีก็โอ้โห ไม่ต้องถามนะครับ Madness นะครับ
ตรงนั้นที่พี่เคยหอม ตรงนั้นดมดอมลูบไล้ ตรงนั้นพี่ทำให้หวั่นไหว แต่พี่ลาล้างไกลใจเศร้า ยิ่งดึกยิ่งดื่นทุกคืนเหงา ห่วงแต่สองเรา วันเรียมเอ่ย ไม่หลับ กลับหมอนยิ่งนอนเศร้า แม้ เงา ไม่ห่างเลย โอ้ ปาก น้อง ก็นายว่า กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของเพิ่งแรกแย้มบ่มีไผจอง เป็นเจ้าของครองใจเด็ดดม ส่งกลิ่นอบอวนยั่วยวนหัวใจไปตามสายลม ปั้นทั่วแคว้นแดนไทยหมายชม สมเป็นกุหลาบเวียงเหนือ กุหลาบเมืองไหน ทั่วดินแคว้นในแดนสยาม ยังบ่เทียมเทียบเท่าความงาม เปรียบดังสาวสาวเพียงงามเหลือ บ่ได้แต่งตามสาวส่องไว้ลวงให้ใครหลงเชื่อ ปากบ่แดงแป้งบ่ได้เจือ ผิวบ่ได้ถือ ดินสอ กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้สวยจริงเจ้าเอ๋ย ยังบ่มีผู้ใดไหนเลย มาล้อมเล้าเอาไปพนอ ด้วยสาวชาวพิงกลัวบ่ฮักจริงของชายรูปหล่อ กลัวเสียนะกลัวคำป้อยอ กลัวน้ำตาหล่อรินสวง หมู่เฮาชาวเหนือ อย่าไปเชื่อเชียวหนอคำชาย เดี๋ยวจะต้องเจ็บช้ำใจตาย ปั้นเมืองใต้พูดจาหลอกลวง หากปั้นได้เฮาปั้นคงทิ้งเฮาน้ำตาไหลร่วง หากหลงลงคงโดนหลอกลวง ช้ำสวงเหมือนดังบัวบาน หมู่เฮาชาวเหนือ อย่าไปเชื่อเชียวหนอคำชาย เดี๋ยวจะต้องเจ็บช้ำใจตาย เปิ้นเมืองป้ายพูดจาหลอกลวง หากเปิ้นได้หาเปิ้นคงทิ้งเฮาน้ำตาไหลร่วง หากหลงลมคงโดนหลอกลวง ช้ำสวงเหมือนดังบัวบาน
เสียงดี หรือเปล่าไม่รู้นะลองฟังเขาเองนะครับ
ใครหนอดีดซึ้งให้ข้าเจ้าซึ้งซ่านสวงอาย ก่อนอายพี่เคยดีดซึ้งสอนข้า เจ้าฮัก ต่างหูใจกันทุกวันประจักษ์ พะเยาป่าสักสลักเสียงซึ้ง ยังตรึงอุรา แววซึ้งคร่ำครวญให้ใจฮักเศร้า จริงหนอ ข้าเจ้ายังรอเฝ้าคอยฮักอายกลับมา บ่หูใจอายร้ายดังเขาว่า เสียแรงคอยท่าข้าเจ้าฮักจริง ยิ่งกว่าสิ่งใด อายเอ้ยบ่ผ่อนเยือนฮักข้าเจ้า อายลืมพะเยาลำเนาพงไพร เพลงซึ้ง ยังหวานซ่อนซึ้งดวงใจ เสียวซึ้งแววมาครั้งใด ให้ข้าเจ้าหลั่งน้ำตา อายเอ้ยบ่มีใจฮักข้าเจ้า แล้วหนอ ลืมเหย้าลืมหอเฮือนฮักของอายคน สิ้นหัก ข้าเจ้า บ่เยือนเห็นหน้า บ่ได้เห็นว่า อ้ายพี่นี้มา หักรวมดีดซึ้ง อ้ายเอ้ยบ่มีใจหักข้าเจ้า
น้อง ก็เป็น
แล้วน้อง ลืมยาวลืมหอเฮือนหักของอ้ายผ่อนมา สิ้นหัก ข้าเจ้า บ่เยือนเห็นหน้า บ่ได้เห็นว่าอ้ายพี่นี้มา หักรวมดีดซึ้ง
อ้าวโอเคเพื่อนๆเอาเท่านี้ก็พอนะ <laughs> ครับ 2-3 บทเพลงนะครับ 2-3 บทเพลงนะครับก็ <laughs> น่าจะรู้แล้วนะครับว่า เสียงเจ้าแมกเนตนะครับออกมาเป็นอย่างไรนะครับเบสนะครับถ้าต้องการลูกกระแทกนะครับ กดเหล่านี้กระแทกแล้วจะได้ลูกกระแทกขึ้นมานะครับแต่เอาเหล่านี้ออกก็เสียงก็ดีอ่ะ <laughs> เหล่านี้ออกนี่เสียงก็แบบว่า ดีอ่ะเหมือนมัน คือถ้าเราปรับตรงกลางนะปรับตรงกลางเนี่ย
คิดไปชวน
ปรับตรงกลางเนี่ยเสียงเหมือนต้นฉบับเลยนะครับง่ายๆเลยตัวนี้แบบความเพี้ยนนี่แบบว่า สุดยอดอ่ะไม่เพี้ยนอ่ะนะครับความเพี้ยนน้อยมากนะครับ ความเพี้ยนของเสียงอ่ะถือว่าน้อยมากเลยนะครับเพราะว่า ผมปรับไว้ตรงกลางเนี่ยปรับไว้ตรงกลางเนี่ยครับนะตรงกลางอ่ะนะครับแล้วผมเปิดเนี่ย เสียงมันเหมือนต้นฉบับที่ผมเสียบจากโน้ตบุ๊กนะครับ bandpass เข้าตัว ตู้ลำโพงที่มี Active ในตัวเลยนะครับคือตู้ที่ผมใช้คือเป็นตู้ลูกนี้นะครับนะลูกล่างนี้นะครับมิกเซอร์ไม่ได้ใช้นะ คือ ตู้ลำโพงลูกนี้นะครับจะมี power active ฝังอยู่ในตู้เลยนะครับตู้ลำโพงคู่นี้นะครับนะอุ้ยขอโทษนะครับโดนขากล้อง นะครับก็เบส12 นิ้วกับกลางแหลม 6.5 นิ้วนะครับ มี power active ฝังในตู้ลำโพงเลยนะครับไม่ได้ผ่านเครื่องปรุงใดทั้งสิ้นนะครับยิงตรงจากเจ้าตัวตู้ลูกนี้นะครับเข้ามาที่ แมกเนตตัวนี้เลยนะครับ นะ และผมทดสอบนะครับทดสอบเสียงนะครับโดยการตั้งตรงกลางนะครับแล้วเปิดนะครับ
ต
เสียงมันจะเหมือนกับต้นฉบับก็คือจากโน้ตบุ๊กผมยิงตรงเข้าตัวตู้ลำโพงเลย เสียงเป๊ะๆเลยแบบ ถ้าฟังด้วยหูก็ คิดว่าเหมือนเลยนะครับ
นำพา ยิ่ง
เสร็จแล้วเราก็จะมาบวกหรือลบก็อยู่ที่ว่าเราแต่งนะครับนะ
ไอ
เนี่ย
รา
เบสมากไปแล้วก็เบา
หัวใจวาจายังซื่อสัตย์
เสียงแหลม เบสมากไปแล้วก็เบานะครับแหลมเบสมากไปแล้วก็เบาเบสน้อยไปแล้วก็บวกนะครับนะง่ายๆคือตั้งตรงกลางคือ0นะครับเบสมากไปเราก็ลบลงมาเบสน้อยไปเราก็บวกขึ้นนะครับเสียงแหลมเหมือนกันนะครับเบสเสียงไม่เบสเสียงแหลมนะครับเสียงแหลมมากเกินไปแล้วก็ลบลงมา เสียงแหลมน้อยเกินไปแล้วก็บวกขึ้นนะครับแต่แค่ตั้งตรงกลางนี้ก็แบบว่าใช้ได้แล้วอ่ะเพื่อนๆเสียงใช้ได้เลยนะ
เราเป็นหญิงชาวเขา
เนี่ย
ป่าดง
นะ
ชายประสงค์เพียงลงรูปกาย
นี่แค่ตั้งตรงกลางนะเสียงยังออกมาโอเคอะ perfect เลย แหมเสียดายนะถ้าลูกค้าไม่ทักเข้ามานี่เสร็จหมอเอ็มแล้ว <laughs> ลูกค้าไม่ทักเข้ามาหมอเอ็มเอาเปิดนั่นเลยเปิดเดี๋ยวเปิด test เสียงให้ลูกค้าเสียงดีมากนะครับ นะ อยากได้เลยนะครับแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เนาะไปเช็คเอาในเว็บไซต์แล้วกันเนาะ โอเคนะครับฝากถึงลูกค้านะครับนะในการปรับจูนเสียงก็ไม่ยากนะครับตั้งตรงกลางนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ เปิดนะครับถ้าเบสมันบางเกินไปแล้วก็บวกขึ้นไปนะครับถ้าเบสมันโอเคแล้วก็ไปเท่านี้ถ้าเสียงแหลมเสียงไม่ใสยังไงก็บวกขึ้นไปเอาแล้วกันนะ แต่เสียงจะใสไม่ใสก็อยู่ที่ตัวตู้ลำโพงแล้วก็ดอกลำโพงแล้วก็แอมด้วยนะครับว่ามันจะ เสถียรกับตัวนี้หรือเปล่านะครับแต่ของผมนะครับสำหรับผมผมว่าโอเคสำหรับตู้ผมดอกผมแล้วก็เครื่องผมผมโอเคนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับวันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับร้าน M Electronic นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ก็ขอฝากคลิป <coughs> ขอฝากคลิปไม่ใช่ขอฝากคลิป <laughs> ขอฝากคลิปเจ้าตัว magnet นะครับไว้อีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับโอเคค่ำคืนนี้ก็ฝันดีครับทุกคนนะนี่มันก็เริ่มดึกแล้วนะครับนะโอเคนะครับบ๊ายบาย